สบายดีทุกคนยินดี้ตอนเที่ข้าวสูองตะวันเด้อมืัอนี้เนาะตะวันอา่ามาส,สักดูกนเนาะแล้วเห็ดน้ำพอน้ำแม่ในปีใหม่เดือนใหม่ทุกคนในเมืองเนาะผ่าบรรยากาศาด้วยว่าประเพณีของคนเล่าเนาะว่าสิคือกันบบคืออยู่ไทยบบทุกคน,กคนวันนี้ตะวันกับสมาครไทยเบิงเง่งเ<ป>ด,ด้อไปโยสบายดีโ <laughs> ฟก,กัสไปแล้วก็โฟก,กัสจัง <laughs> ไปพไปเจาะอนไปนะไปส่อีกไปนะไปไปเมเดียนมาบ้าไปย้อนฮะเมีสทนตากันปปกบเดียวงได้ตัวไของวงนี่นาของแม่เ้ยักเลยนะบุกักงลนี่จมาห้องตองเอาได้เยักบ้บาดตุแก้วขึ้นกันบ้าจะไปักจะได้อแต่หัวมันออกนี่บาทมือมึงหัน เดี๋ยวกยี่ปีเหมือนหลักสมรักษาดูร้านมุตรผูกทุกคนไหนเขาอยู่ดีมี่แห่ตลอดปลอดภัยมาทั้ง้ายังอยู่ไหเดียดเบือเบยหมจะบอกมีมาซาไหนมี่คาตดผมคตผมินดีแ่งเลยไแม่ะด้มาเพอรอ้ยาซาดูด้านไหนบบ่มาบบเด็กโตมเนี่อกเด็กช่วคอได้มออสองตัวของพ่อเลยเอาเาตอาบนไปที่เขาโตเอย กีเลยปูปา่อควดนะสอันดี่ยสอันเลยเกี่ยว่ายไปเลยนะเกี่ยให้ถือปลาอันนันเถะเกี่ยใส่อนี่ยนะเกี่ยจะปกออเี่ยันนี้มาเห็นบนกระแมนะทุกคนพาบนมี pues 2, 2> 2> 2. ่ใส่เทพมาเบ่งถาดเนาะมาเบ่งขีรถกลก็เห็นแน้ถาดก็ชอบเบ่งถาดีบเส้ก็เห็นถาดไจีว่ะ นี่แหละเนี่ยทุกคนมันก็จะประมาณนี้นาะโดยรวมได้บ่มีเกี่ยมานี่เขีนเบพอดีงาเกี่ยมาพอเกี่ยวไร้อาดัเออเกี่ยก็ได้แต่ว่าติกันหนเออมัดได้ไหมเออดีเอาได้ไม้แกนจะล้งหมกไงซะ ไปไปผุนถือไปผุนเซคันผุนโอ้ยวันดีจางเงินเนาะทำใจสี่ใหญ่หวังแล้วทุกคนเนาะนี่เนฮะตัวนี้หาพันบาทเด้อทุกคนเด้ฮะใครบโอเคเนาะ นี่ก็เม็นหูใจบุญเนอนี่เดียวปรามูลหาพันกีบอืมจะไปเ็ยังมนเออเอาขอสัมผัสไอเียองอเเอาขอไเจอยงจะไดเงินไปเยังนเออจะาไปยังทำกับหมูเชือกเลยทำกับสีเสียขับรถมาเสียเ่เอาไปเปลี่ยนอยู่หันเขาเรือนี้เนอะแต่นได์นี่พันนี่

เดืนใหอะไรีงามหายมันก็ปเก่าดีไหมีิจสิ่งดีๆขามาในชีวิตอ่าใครทีนทีมีเด้อใครทีนทมีสาธูอ่าให้เจริญทุกคนปวดข้อเรื่องสั้นงานทุกคนทามวยพ่นปีใหม่ปนเดือนใหม่เด้อเวทีทายคิ้กระทาอือเวทีทายดูผมนะไปนี่หมกหัวแดง เอาเด้เด้เดานื้อตะวัไปไทยีตะัเนื้สองส้ำเนื้อสองเนื้อสองซาำเนสองส้เอานสองสาเอสองเนื้อสองซโตยเดียตันี้มั่งนะ

Thế đi ăn chồng Thế đi ăn nè Hả Phải đề ไปไหนแลไปเก่งนายผูก <laughs> vậy <laughs> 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 那轮到我爹了，都得放进去。哦，哎，走，来 <laughs> <久>，来，来，走。